สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ที่พวกเราทุกคนยังตื่นมา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศที่สดชื่น เช้านี้นะครับ ผมนำบทความจากอาจารย์ปราชญา วิสุทธิยา มาเรียบเรียงและเล่าเพื่อให้ข้อคิดและกำลังใจพวกเราครับ พระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อ12 จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้เขาปฏิบัติต่อท่าน เพราะนี่คือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ นักธุรกิจที่ร่ำรวยคนหนึ่ง เดินไปซื้ออาหารกลางวัน เขาเดินไปใกล้สวนสาธารณะเพื่อซื้ออาหาร ขณะเดียวกันมีชายยากจนเดินเข้ามาหาเขาและพูดว่า ช่วยผมหน่อย ผมหิวมาก แต่ชายเศรษฐีเดินต่อไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจ หลังจากนั้นเขาซื้อขนมสอดไส้ช็อกโกแลตจากคนขายแถวนั้น ขณะที่เขากำลังหยิบขนมเข้าปาก เขาต้องกระโดดหลบหลีกเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดผ่านมา ทำให้ขนมนั้นตกหล่นพื้น เขาหยิบมันขึ้นมาเช็ด แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะว่าขนมเปื้อนโคลนแล้ว ตอนแรกเขาคิดจะโยนขนมทิ้ง แต่ก็เกิดความคิดใหม่ เขาจึงนำขนมนี้ไปให้ขอทาน แล้วพูดว่า ขนมนี้คงช่วยประทังความหิวได้ เขายิ้มและภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็เดินกลับไปที่ห้องทำงาน ในคืนนั้นเอง นักธุรกิจฝันว่าเขานั่งอยู่ในร้านอาหารที่มีคนแน่นมาก ไม่มีใครสนใจเขา เขาโบกมือเรียก แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขา สักครู่หนึ่งก็มีพนักงานหญิง เดินนำขนมที่เปื้อนโคลนมาเสิร์ฟให้เขา เขาก็โกรธมาก จึงพูดด้วยความเกรี้ยวกราดว่า เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันมีสิทธิ์ได้รับการบริการเหมือนคนอื่นๆ ฉันคิดว่าฉันได้รับการบริการที่คุ้มค่ากับเงินของฉัน พนักงานคนนั้นตอบด้วยความสุภาพว่า ดูเหมือนท่านจะเข้าใจผิดแล้ว ท่านไม่สามารถสั่งอะไรเพิ่มเติมได้เลย ขณะนี้ ที่นี่เราไม่มีการรับเงิน ท่านเพิ่งจะเสียชีวิต และได้เดินทางมาถึงแดนคนตาย และทุกสิ่งท่านก็ไม่สามารถสั่งได้ เพราะสิ่งที่ท่านได้รับ ท่านส่งมาแล้วเมื่อตอนท่านอยู่บนโลก ตอนนี้รายการของท่านมีเพียงขนมสอดไส้ช็อกโกแลตที่เปื้อนโคลนอันนี้เท่านั้น ข้อคิดจากเรื่องนี้นะครับ เมื่อทำทาน ทำการสงเคราะห์ ก็ควรมอบให้สิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่เสียหายไร้ประโยชน์แล้วค่อยให้ เมื่อเราจะให้อะไรใคร เราควรจะคำนึงถึงผู้รับว่าเขาจะพอใจหรือใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ การให้นั้นเราต้องมั่นใจว่าสิ่งนั้นมันสำคัญแก่ตัวเรา แต่เรายอมเสียสละเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน หากพวกเราจะถวายแด่พระเจ้า ให้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถวาย และให้เราถวายตรงตามที่พระเจ้ากำหนดไม่ใช่ตามใจเรา จงทำทุกสิ่งด้วยความรักจากใจ ดังที่พระคริสต์ทรงรักเรา จนสละพระองค์เองเพื่อเรา พี่น้องครับ พระเยซูสอนสาวกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่น อย่างที่ท่านต้องการให้เขาปฏิบัติต่อท่าน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงสอน ขอทรงโปรดเมตตาเราที่จะให้ด้วยใจยินดี เพราะการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะทำต่อผู้อื่น อย่างที่อยากให้เขาต้องการจะทำกับเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะใช้ชีวิตตามแบบแผนของพระองค์ ตามคำสอนของพระองค์และเราเชื่อว่าทุกอย่างจะดีที่สุดเมื่อเราเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาเราทุกคนด้วย เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ